สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Concrete Radio ขณะนี้คุณอยู่กับผม โซดาครับ ผู้นำรายการ Concrete Radio บอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เรามีเหตุการณ์จากสถานที่จริงของการเกิดสนิมของเหล็กเสริมในคอนกรีต ที่บอกได้เลยว่าสุดสยองจากแก๊งโยธารถแดง ขอบอกก่อนเลยนะครับ แก๊งโยธารถแดงเนี่ย เป็นแก๊งที่ซิ่งที่สุดในโยธา แต่ก่อนที่จะเข้าภารกิจเนี่ย เราไปทำความรู้จักกับการเกิดสนิมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันครับ
สวัสดีครับผมเติมพัฒน์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทำความรู้จักกับสนิมนะครับ องค์ประกอบหลักนะครับที่ทำให้เกิดสนิมก็มีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นความชื้น อากาศ แล้วก็โลหะนะครับ โดยสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เหล็กเกิดสนิมนะครับ ก็เป็นเพราะว่าคอนกรีตนะมีความเป็นด่างที่ลดลงนะครับ แล้วก็เราจะไปดู 3 ขั้นตอนที่ทำให้เกิดสนิมนะครับขั้นตอนที่1นะครับเหล็กแตกตัวนะครับ แล้วก็จะมีอิเล็กตรอน 1 ตัวนะครับ แล้วอิเล็กตรอนตัวนี้ไปเจอกับความชื้นหรือน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็อากาศนะครับที่เป็นออกซิเจน ก็จะทำให้เกิด OH ลบที่หรือเราเรียกกันว่าพิษนะครับขั้นตอนสุดท้ายการเกิดสนิมก็คือเหล็กที่แตกตัวนะครับ ไปเจอกับพิษเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็จะเกิดเป็นสนิมนั่นเองนะครับ
ไปพบกับภารกิจของแก๊งโยธารถแดงได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมส่งนภสิน
ผมไกรยศธนา
ผมไปชัยวุฒิ
ครับผมวันนี้พวกผมทั้งสามนิสิตชั้นปีที่2คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนภาควิชาวิศวกรรมโยธาวันนี้พวกผมจะพามาดูรอยร้าวของคอนกรีตที่เกิดจากสนิมในเหล็กเสริมครับ และนี่นะครับ อันนี้คือคอนกรีตแตกร้าวที่เกิดจากรากของต้นไม้ใหญ่ ซึ่งรากของต้นไม้ใหญ่ทำให้คอนกรีตแตกและเห็นเหล็กที่ขึ้นสนิมวันนี้ เกิดจากที่มันโดนอากาศและโดนน้ำครับผม และนี่คือคอนกรีตที่ได้มาตรฐานทำให้รากไม้ใช้ไม่เข้า ซึ่งคอนกรีตนี้มีความหนาครับ
สวัสดีครับ ตัวอย่างผลกระทบของการเกิดสนิมในเหล็กเสริมต่อโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก
ครับและนี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่าง การเกิดสนิมในเหล็กเสริมนะครับทำให้คอนกรีตรอบเหล็กเสริม มีการแตกร้าวตามรอยเหล็กเสริมได้ครับ นี่ครับ
สังเกตง่ายๆนะครับ รอยแตกร้าวก็จะตามแนวเหล็กเสริมนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตามเหล็กเสริม ที่เกิดสนิมนะครับ ครับ และนี่คือตัวอย่างที่ดีของ เหล็กเสริม ในคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็จะเห็นนะว่าผิวมันเรียบ แล้วก็ไม่มีรอยแตกของเหล็กเสริมออกมานะครับ
ใช่ครับ อันนี้คือ ผิวที่เรียบเนียนของคอนกรีตนะครับ ครับ
ต่อไปขอเชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านคอนกรีต คุณโอปป้า คุณยูนิฟ คุณพัดได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมโอปป้าศักนันท์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการกัดกร่อนคอนกรีตจากซัลเฟตนะครับ โดยซัลเฟตนี้เราสามารถพบได้ในน้ำกร่อย น้ำธรรมชาติ และซัลเฟตในดินครับ ซึ่งปกติซัลเฟตจะเป็นอันตรายต่อคอนกรีต เพราะว่าซัลเฟตจะไปเข้าไปกัดกร่อนคอนกรีตทำให้มีช่องว่าง และทำให้ช่องว่างนั้นๆทำให้อากาศไหลเข้าไปพบกับเหล็กเสริมได้ เมื่อเหล็กเสริมพบกับอากาศแล้วจะทำให้เกิดสนิม และสนิมนั้นจะดันให้คอนกรีตแตกร้าวหนักกว่าเดิมครับ
สวัสดีครับ ผมยูนิฟ ยูนิฟปริภามนุษยชาติ เรามาดูอีกหนึ่งสาเหตุของการเกิดสนิมของเหล็กเสริมโดยคลอไรด์นะครับ การเกิดสนิมของเหล็กเสริมโดยคลอไรด์ คลอไรด์ที่อยู่ในน้ำอยู่ในดินจะซึมเข้าไปสู่เนื้อคอนกรีต จนไปถึงเหล็กเสริมทำให้เหล็กเสริมเกิดการขยายตัว และทำให้เนื้อคอนกรีตแตกครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรพัฒน์นะครับ วันนี้จะมาอธิบายว่าทำไมเหล็ก ถึงเกิดสนิมได้ในขณะที่อยู่คอนกรีตนะครับ คือภายในคอนกรีตนะครับ โดยทั่วไปจะมีสิ่งที่เรียกว่าโพรงคาปิลลารีนะครับโพรงคาปิลลารีเนี่ย จะมี เป็นรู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 อยู่ด้านในคอนกรีตนะครับ โดยจะมี โพรงที่ ลักษณะค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วจะมีการซึมผ่านของ คาร์บอนไดออกไซด์ความชื้นอยู่แล้วนะครับ โดยที่ถ้าคาร์บอนไดซึมผ่านเข้าไปนะครับ จะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าคาร์บอเนชันนะครับ คาร์บอนไดเนี่ยครับ ถ้าซึมผ่านเข้าไปในคอนกรีตนะครับ จะทำให้โพรงคาปิลลารีเนี่ยลดลงนะฮะซึ่งเป็นผลดีต่อคอนกรีตนะครับ แต่ถ้า คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยซึมผ่านไปถึงชั้นของ ฟิล์มของเหล็กนะครับ จะทำให้เหล็กเนี่ยเกิดความลดด่างนะครับทำให้เหล็กเนี่ยมีโอกาสเกิดการเป็นสนิมได้นะครับ โดยปัจจัยที่กล่าวมานะครับ ก็จะมีความชื้นคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับ ส่วนลักษณะของการแตกหลังจากที่เหล็กเกิดสนิมนะครับ การแตกของคอนกรีตเนี่ยก็จะแตกตามแนวเหล็กเส้นที่เป็นแนวของเหล็กเส้นภายในคอนกรีตเลยครับ
สำหรับวันนี้ รายการ Concrete Radio ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้มีโอกาส เราจะมาพบกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมถึงตอนนี้ สวัสดีครับ